สวัสดีค่ะทุกคนเราก็เหลือ4นักษัตริย์นะคะที่เหลือนะคะก็จะมี อะไรเนี่ย ปีลิงนะคะก็คือปีวอกนะคะ เนาะใน EP นี้ก็คือว่า ไกด์ดวงดีภายใน30วันนะคะคนที่เกิดปีวอกปีกุลนะคะปีฉลูแล้วก็ปีมะโรงนะคะ4นักษัตริย์นี้นะคะโชคชะตาวาสนาจะเป็นยังไงนะคะไกด์ดวงดีภายใน30วันเนาะมีอะไรที่ไพ่อยากจะสื่อสารถึงคุณได้บ้างนะคะเนาะ โอเคค่ะ ทวนอีกครั้งเนาะ ปีวอก ปีกุล ปีฉลู ปีมะโรงนะคะงูใหญ่นั่นเองนะไปเริ่มกันเลยนะคะ อิทธิพลนี้30วันนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ ใครที่ยังไม่ตาม TikTok ฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดดูดวงฟรีกันที่ TikTok นะคะ ไปเริ่มกันเลยคนที่เข้ามา ดูชม <laughs> คลิปนี้หรือสีนักษัตรนี้นะคะหรือว่าเป็นสายส่องก็ได้อะส่องให้เขานะคะ ใบแรกขึ้นมา Devil เลยนะคะณตอนนี้เจอแบบนี้อยู่หรือเปล่า อัศวินถือถ้วย Tower Prince of Swords นะคะ King of Cup เอาละค่ะตอนนี้เหมือนเราเนี่ย กำลังเจอในเรื่องของบางคนก็เป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ คุณน่าจะมีสถานการณ์เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันนะคะได้ไม่นานนี้เองใช่ไหมสีนักษัตรนี้ได้ไม่นานนี้เองหรือว่าใกล้ๆเนี่ยมันจะมีเหตุบางอย่างแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณ ซึ่งคุณจะมีการได้ข่าวจะมีคนนำข่าวมาให้คุณนะคะหรือบางคนได้มาแล้วนะคะจะมีการนำข่าวมาให้คุณข่าวนี้อาจจะมาจากไหนมาจากการสอดส่องหรือว่าการอยากรู้อยากเห็นเรื่องใด เรื่องราวของใครสักคนคนใดคนหนึ่งนั่นแหละคุณจะได้ข่าวของเขานะคะ ไปต่อมันมีอะไรบ้างนะคะที่เป็นไฮไลท์ภายใน30วันก่อนเนาะ ตอนนี้บางคนนะคะอยู่ใน energy ของ Devil ความแบบพลังงานของ Toxic หรือคุณกำลังพัวพันอยู่กับความรักที่ ยังไม่ชัดเจนหรือว่าความรักที่มันลุ่มหลงหรือโกรธหรือว่าหึงหวงอย่างนี้ก็ได้รวมไปถึงบางคนก็มีการทำงานหนักเกิดขึ้นนะคะในช่วงเวลาเนี้ย ช่วงที่คุณเข้ามาดู Eight of Swords นะคะ9ถ้วยไม่ใช่9เหรียญนะคะ 1ถ้วยโอ้ ดีจัง6เหรียญเอาละค่ะไฮไลท์ของคุณภายใน30วันนี้สำหรับ4นักษัตรนี้ดูเหมือนคุณจะได้แบบความโชคดีในลักษณะของความไม่คาดฝันเกี่ยวกับโอกาสความรักความรู้สึกดีๆรวมไปถึงโอกาสในเรื่องของชัยชนะเกิดขึ้นคุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะจะได้รับความช่วยเหลือความช่วยเหลือนั้นมาในลักษณะของโอกาสก็ได้หรือว่าการเงินก็ได้เข้ามานะคะถ้าคุณมีปัญหาอะไรใดๆอยู่นะคะอาจจะเป็นช่วงที่คุณใช้ช่วงเวลานี้จัดการแก้ไขนะคะแล้วก็เคลียร์มันได้สำเร็จถ้าการงานของคุณถ้าคุณรู้สึกว่า ไม่รู้จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะอันนี้ออกมาตรงจุดอนาคตบอกเลยว่าควีนถือเหรียญนะคะสะสางจัดการได้งานก็จะประสบความสำเร็จรวมไปถึงชื่อเสียงด้วยนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยนะคะ9เหรียญออกมาความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายเหมือนจะมีรายรับหรือว่ารายได้เข้ามานะคะเข้ามาจากไหนเข้ามาจาก ความสำเร็จเข้ามาจากความรักก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมาจากในลักษณะของความช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยนะคะหรือบางคนลูกหนี้อาจจะคืนเงินก็ได้นะคะแต่หมอโบเห็นเหมือนคุณได้รับโอกาสนะคะซึ่งโอกาสนี้มาจากบุญผลบุญของเราที่เราเคยได้สะสมมานะคะ อย่างเช่นคุณจะมีคนยื่นโอกาสให้คุณหรือว่า support คุณในเรื่องของการเงินก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูว่า Light Worker อยากจะบอกอะไรคุณในช่วง30วันนี้ ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ มาดูใบแรกนะคะ ใบแรกนะคะ รังสีแห่งความสามัคคีนะคะความสามัคคีภายในของคุณเหมือน heart จักระของคุณได้แบบทำการเปิดนะคะคุณจะได้รับการสนับสนุนนะคะที่ดีในทิศทางที่ดีในช่วง30วันนี้ นะคะ Paradigm Shift นะคะ ก็มีบางอย่างที่เข้ามาทำให้คุณได้เปลี่ยนวิสัยทัศน์หรือว่าเปลี่ยนกระบวนการอะไรบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนับตั้งแต่ช่วงที่คุณเข้ามาดูอาจจะเปลี่ยนในเรื่องของความคิดก็ได้นะคะหรือมันมีแมสเสจอะไรมานะคะกระตุ้นคุณนะคะอาจจะมาจากในลักษณะของข่าวสารก็ได้นะคะให้คุณได้แบบเฮ้ย มีสัญญาณในการแบบ รับรู้ได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะอย่างเงี้ยนะคะ Wisdom ขึ้นมาการเรียนรู้นะคะรังสีที่2แห่งการเรียนรู้นะคะเอาแหละในช่วงเวลานี้อะไรที่เกิดขึ้นกับเราก็ตามมันเป็นในเรื่องของการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณเรียนรู้ชีวิตด้วยนะคะ บางทีคนเราชีวิตมันก็ต้องมีหลุมมีบ่อนะเป็นเรื่องธรรมดานะคะไม่มีใครที่ไม่เคยเจออุปสรรคหรือว่าปัญหาเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา clarify ในแต่ละสิ่งกันขอดูเจ้าปีศาจมันบอกอะไรนะคะนะตอนนี้ของคุณคุณเป็นอะไร บางคนนะคะกำลังเจอความรักที่คลั่งไคล้ลุ่มหลง <laughs> หรือเป็นความรักที่มาในลักษณะคู่เวรคู่กรรมหรือว่าคาม่าก็ได้คำว่าคาม่ามีทั้งคาม่าที่ดีแล้วก็คาม่าที่ไม่ดีแต่คนคนนี้ต้องบอกเลยว่าการที่คุณกับเขาดีลกันอยู่หรือว่าเพิ่งเจอกันเนี่ยคนคนนี้เรามีพันธะนะคะพันธนาการหรือว่าสัญญาใจจากอดีตมาก่อนนะคะจากอดีตชาติ เนี่ย The High Priestess มันเป็นอะไรที่ intense ลึกซึ้งความผูกพันนะคะแต่ไหนแต่ไร คนคนนี้เป็นคนที่คุณเอาออกจากหัวยากพอสมควรนะคะ เนี่ยน่าจะมีในเรื่องของการทะเลาะกันนะคะแล้วทำให้เราเนี่ยต้องตัดสินใจนะคะใช้ความคิดเยอะกับคนคนนี้นะคะคนคนนี้ทำไมเหรอขอดูไกด์ไลน์ต่อ เขาน่าจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะ พฤกเมถุนตุลกุมก็ได้ หมอโบอยากจะรู้ว่าเจ้า Tower มาบอกอะไร The Tower บอกอะไรคุณนะตอนนี้คุณน่าจะมีการแบบสูญเสียอะไรบางอย่างมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันเสียความรู้สึกเสียใจทางด้านอารมณ์นะคะหรือมันผิดหวัง ในเรื่องของอะไรบ้างบางคนนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานภาระ หรือบางอย่างที่เราแบบ ทำอยู่เป็นโปรเจกต์อย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นโปรเจกต์อย่างนี้ก็ได้แต่เอาล่ะอะไรที่มันสะดุดนะตอนนี้นะคะมันจะมีการรื้อฟื้นกลับมาใหม่มีการบูรณาการใหม่แล้วก็ปรับใหม่นะคะในทิศทางที่รวดเร็วแล้วก็ดีขึ้นด้วย นะคะ ในทิศทางที่รวดเร็วแล้วก็ดีขึ้นด้วยนะคะอย่างเช่นอะไรที่คุณแบบว่าไม่คาดฝันเนี่ยมันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ ภายในช่วง30วันเองเนาะ คุณกำลังหาอะไร คุณกำลังหาอะไรบางคนนะคะสอดส่องข้อมูลนะคะสำหรับใครบางคนโดยเฉพาะเจ้าชาวธาตุลมหรือว่าธาตุน้ำมาก่อนหน้านี้ อยากจะรู้ว่า Victory Card มาบอกคุณว่าคุณกำลังจะได้ของขวัญ2อย่างจากจักรวาลอย่างแรกมันเป็น1ดาบมาบอกว่าอะไร1ดาบมันเป็นความสำเร็จนะคะคุณจะไปเจรจาต่อรองอะไรเกี่ยวกับการงานหรือสิ่งที่คุณขอไว้ยื่นไว้คุณจะได้รับการอนุมัติที่ดีหรือว่าผลงานที่คุณทำนะมันจะนำสู่สาธารณะหรือว่าคือเป็นที่ยอมรับนะคะในความรู้ความสามารถหรือว่า พรสวรรค์ของคุณนะคะจะสามารถนำออกมาใช้ได้อย่างดีมากๆแล้วประสบความสำเร็จมากๆด้วยในช่วงนี้ถ้าคุณทำนะคะหรือทำให้มีเงินงอกเงยมาด้วยหนึ่งถ้วยมาบอกว่า หนึ่งถ้วยหลังจากที่คุณ move on จากอะไรบางอย่างนะคะคุณอาจจะตัดใจออกมาจากอดีตนะคะทั้งที่ไม่อยากจะออกมาหรือว่าออกจากสถานการณ์หรือสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะคะด้วยความจำใจและหดหู่แต่ข้างหน้านะคะมันจะมีการเริ่มต้นใหม่รอคอยคุณอยู่ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่คุณอธิษฐานถึงหรือว่ามันเป็นความสมหวังที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า นะคะซึ่งอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นกับคุณคุณได้รับการช่วยเหลือค่ะ สำหรับทั้งสี่นักษัตรนี้ อันนี้ขึ้นมา อันนี้เกี่ยวกับอะไร เหมือนห่วงยางเนาะ ห่วงยางหรือวงล้อนะคะ แผนภูมิอะไรบางอย่าง อันนี้ โอ้ยทำไมมองออกยากอย่างนี้ อันนี้รถใช่ไหมคะ บางคนอาจจะมีการแบบวางแผนในเรื่องของการเดินทางนะคะ มีการวางแผนในเรื่องของการเดินทางวันหยุด vacation หรืออะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งมันเป็นแบบความสดใสความแบบความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในช่วง 30 วันนี้ถ้าทำได้ก็ทำเนาะ หาความสุขให้ตัวเองบ้างนะคะ เดี๋ยวนะ มองไม่ออก อันนี้ไอศครีมนะคะ ไอติม ไอศครีมมันเป็นความชิลนะคะเอาล่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนสปิริตของคุณอยากจะให้คุณใช้ชีวิต relax ผ่อนคลายบ้างนะคะ relax ผ่อนคลายบ้างเนาะในช่วง 30 วันนี้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ขอใบสรุป 5 ใบนะคะ จากสปิริตภายในของคุณนะคะ ใบแรกโหทำไม ได้ตองหนึ่งเลยนะหนึ่งคทามาอีกแล้ว111เลย การเริ่มต้นที่จะเกิดขึ้นถึงมันจะใช้เวลา แต่มันเป็นความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความเพียบพร้อมที่รออยู่ข้างหน้า ไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรในช่วงนี้ อย่ารีบร้อนนะคะ อย่ารีบร้อน โอกาสนี้มันจะทำให้คุณได้ยั่งยืนไปข้างหน้า นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกแปดถ้วยแปดถ้วยคือหันหลังให้กับใครสักคนหนึ่ง คุณอาจจะหันหลังให้กับใครสักคนหนึ่ง คนที่คุณรอคอยมานานแล้ว หรือคุณหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจอะนะคะเจ็ดดาบ อาจจะหันหลังให้พวก toxic หรือว่าไม่สุงสิงกับคนที่มันเป็นพิษนะคะ อย่างเช่นคนในความลับหรือว่าคนที่แบบพลังงานไม่ดีอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่ามี The Moon เข้ามาอยู่ โอเคนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณทุกคนโชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ love love ค่ะ